กรุ๊ปสุทธิครับนายณัฐสิทธิ์แกมลำ18 ปีครับนักชกจากแห่งหจก.กรุ๊ปสุทธิให้การเพชรดอนจาน ศิษย์ ท.กาฬสินธุ์นะครับนายธนสิทธิ์ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ ท.กาฬสินธุ์ครับ45 ครั้ง
ครับคู่นี้ซ้ายกับขวาอีกแล้วนะครับเปิดเกมเดินมาดูว่าศักดิ์ประมวลเองก็มีแข้งซ้ายเนื้อเน้นๆเลยนะครับเลือกออกนะครับขยับขยับแล้วก็
โอกาสไม่ครบกำหนดยกเลยนะครับโอ้ซ้ายแรงครับลูกศิษย์ของมาดามจิ้วกรุ๊ปสุทธินะครับ มีแพรวพราว ซ้ายไปครับแข้งขวาคืนมาเอาละครับมาออกกันแบบนี้ตั้งแต่ยกแรกเลยครับคู่นี้แฟนมวยต่างชาติค้างฮือแล้วครับ
นี่ครับของดีของดีมาแล้วครับโอ้โหดูมาเป็นชุดมาเป็นชุดโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยโอ้โหดูครับว่าเพชรดูมาเผลอหน่อยเดียวดูครับโอ้โหดูศักดิ์ประมวลศักดิ์
โอ้ศักดิ์ประมวลนี่มาดุเลยนะครับไฟนี้ทั้งเจาะยางทั้งสายลำตัวนี่ออกข่าวนะครับเพียงยกแรกนี่นะครับโดนซ้ายครับโอ้โห
โอ้ย
ลูกสุดท้ายนี่เต็มหน้าเต็ม
รับเงินรางวัลพิเศษด้วยนะครับพี่บอล
ครับหลายเด้งเลยครับทั้งจากแอนตาซินนะครับ รวมถึงสนามมวยเวทีมวยราชดูแล้วดูจังหวะไฮไลท์เดี๋ยวดูครับมาจังหวะสุดท้ายจบแบบไหนครับโอ้โหนี่ครับมาเหมือนจะหลับกลางอากาศไปแล้วครับดูโอ้โหห้อยห้อยแล้วก็ปัง โอ้โหดูครับนี่ครับดูเฉาะดูแขนครับแขนนี่แบบไม่ไหวแล้วครับแล้วก็ปังนี่ครับ โอ้โหเข้าซอกคอเลยครับ
เต็มแข้งเลยนะครับเม็ดนี้นี่โดนแขนนั้นก็แทบจะหยุดแล้วนะ